Top 3 ที่สุดของแบรนด์ Le Labo ครับ ถ้าเกิดคุณอยู่อเมริกานะ กลิ่นนี้แม่งคือ Cool Water นี่มันกล่องลูกฟูกขนของชัดๆอ่ะ เป็นกลิ่นที่addict มากครับ ไล่ดมเตียงตัวเองเลยอ่ะ For Scent of Byrd ครับ คือขวดนี้เป็นของผมคนเดียว unique มาก The best สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะ กลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ วันนี้ครับผมจะมาทำรายการใหม่ของ Scent of Byrd ครับ ชื่อว่ารายการขอสักทรีเป็นรายการที่ผมจะรีวิวนะครับ น้ำหอมยี่ห้อเดียวนะ แล้วจัดตัวเด็ดที่สุด 3 ตัวครับ หรือว่า top 3 ที่สุดของแบรนด์แบรนด์นั้นครับวันนี้ครับถึงคิวแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ผมเนี่ยชอบมาก เป็นแบรนด์ที่มีเรื่องเล่าเยอะมากนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเรื่องเบียร์นะครับ เพราะว่ากินเบียร์อืดไม่ใช่ฮะแบรนด์แบรนด์นั้นคือตึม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  เอฟเฟกต์ทำเองแล้วเดี๋ยวนี้งบน้อยครับ Le Labo นะฮะLe Labo เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาครับ มีความ unique เยอะมาก มีความพิเศษเยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดคุณเคยเห็น store ของ Le Labo แล้วเนี่ย เอ้ยทำไมเขาไม่มีงบเหรอทำไมสนิมขึ้นเยอะจัง ปูนมันก่อนขนาดนั้นนะ จริงๆไม่ใช่ครับ Le Labo เนี่ยปรัชญาของแบรนด์ของเขาจริงๆแล้วอ่ะคือวาบิซาบิครับ มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบอะความไม่สมบูรณ์แบบมันคือความสวยที่สุดความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ กล่องเขาเนี่ยนี่มันกล่องลูกฟูกแบบขนของชัดๆอะขวดของเขาเนี่ยโอ้โห สภาพตัวหนังสือก็หลุดหลุดล่อนๆนะฮะ คุณเห็นเลข 33ไหมทำไมมันต้อง Santal แล้วต้องตามด้วย 33 ไม่ได้เป็นการใบ้หวยนะ มันคือ ingredient หรือว่าจำนวน composition นะ อย่างเช่น Santal 33 เนี่ยก็มีทั้งหมด 33 ingredients แล้วนอกจากนั้นความชิคมันยังไม่หมดครับคำเตือนข้างล่างมันนะเขาบอกว่าอย่าสเปรย์เข้าตา ถึงแม้ว่ารักทำให้คนตาบอด แต่ว่าถ้าเกิดคุณยังจะอยากจะแบบฝืนทำมันนะ คุณต้องไปพบจิตแพทย์แล้วแหละ นอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดคุณได้ไปช็อปเขานะ เป็นเมืองนอกอ่ะทำสดเลยนะ ปรุงโชว์เลยอ่ะ แล้วก็ใส่ขวดกรอกขวดแปะสติกเกอร์ใหม่ แต่เหมือนกับที่ไทยอ่ะ น้ำหอมน่าจะทำไว้แล้วนะ แค่แปะ label ใหม่ เขาจะบอกเลยครับว่าเนี่ยผมซื้อวันนั้นมีเขียนข้างหน้าเลย แล้วใครเป็นคนแบบทำให้ผม อย่างเช่น ตัวนี้ก็เขียน label in Bangkok by June เนี่ยคุณจูนเป็นคนแปะทุกอย่างให้ผม แล้วให้ใคร for Scent of Byrd ครับ คือขวดนี้เป็นของผมคนเดียว unique มาก เท่มาก ๆ นะครับ และนอกจากนั้นครับ เวลาคุณเปิดกล่องมาปั๊บนะ มีการ์ดครับ ให้ด้วยนี่เขาก็จะมีcheck mark เลยว่า เอ้ยกลิ่นโอเคไหม feel ใส่โอเคไหม รูปร่างภายนอกเหมือนเป็นแบบ checklist อะว่าเอ้ยทุกอย่างโอเคก่อนออกถึงมือลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขียนนะครับว่า thank you นะฮะ เนี่ยทุกอย่างเขาดูแบบinto detail อะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนลอยคอนะฮะ ไม่ใช่รอคอยนะฮะ top 3 ที่สุดของแบรนด์ Le Labo ครับ ที่ผมพร่ำมาตั้งนานครับ ไปเลย กลิ่นแรกครับ เป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์นี้ครับ ถ้าเกิดคุณอยู่อเมริกานะ กลิ่นนี้แม่งคือ Cool Water คือใช้ไปไหนจะมีคนใช้เยอะมากๆนะครับ มันคือ Santal 33 ครับ ปึ๊บปึ๊บสองสเปรย์นี่อาจจะทำให้ผมนอนไม่ได้นะคืนนี้แรงมากตัวนี้ครับติดทนมากคอนเซปต์เบื้องหลังของตัวนี้เนี่ยคุณเคยเห็นโปสเตอร์พวกหนังคาวบอยนะหนัง western ที่เป็นผู้ชายคนนึงแบบบุหรี่มาโบโลอะไรเงี้ยอยู่บนหลังม้าผมเห็นด้วยตรงที่ว่ามันมีกลิ่นหนังที่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีกลิ่นไม้ที่ชัดเจนมากแต่ครับความเขียวของมันเยอะมากคาวบอยคนนี้ไม่ได้อยู่ที่ตามทะเลทรายอยู่ในป่าชื้นๆหลังฝนตกอยู่ในบ้านไม้อันนึงที่เป็นไม้แบบเมืองนอกอะไม้เมเปิลกลางคืนผิงไฟนิดนึงอย่างเงี้ยให้มันเกิดความ smoky ควันๆนะให้อารมณ์นั้นนะครับปกติLe Labo บอกก่อนมันเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กในยี่ห้อนี้แต่ผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับผู้ชายมากกว่านิดนึงอาจจะผู้ชายสัก 70% ผู้หญิง 30% ฉีดกลิ่นนี้จะให้ look ที่เป็นแบบอินดี้อ่ะ unique อ่ะแบบพวกแรปเปอร์หรือคนที่แต่งตัวจัดๆชอบกลิ่นที่แตกต่างชอบกลิ่นที่ grab attention เพราะว่ากลิ่นมันแรงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้พุ่งกระจายแบบเหมือนพวกไปผับนะมันจะแบบกลิ่นมันออกผ่อนคลายอ่ะแต่มันกระจายแรงเอางี้ดีกว่านะครับทำไมไม่เป็นอันดับ1อันดับ2เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้งานไม่ได้บ่อยเท่าอีก2กลิ่นต่อไปครับเกิดใช้ทำงานใช้ตอนกลางวันก็ต้องเป็นห้องแอร์หรือแบบอาจจะต้อง limit สเปรย์แบบไม่เกิน2สเปรย์อะไรเงี้ยเวลาไปทำงานครับแต่กลางคืนก็จะประมาณ3สเปรย์ครับทีเด็ดครับ Santal 33 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ชอบมากและเป็นตัวแรกของแบรนด์เลยครับที่เปิดประสบการณ์ของผมในแบรนด์นี้ ตัวต่อไปครับอันดับที่2ครับการอันดับที่1เนี่ยคิดหนักมากไม่รู้ว่าตัวไหนจะเป็นตัวไหนนะ story การได้มาครับคือผมอ่ะได้ตัวทดลองเล็กๆแล้วก็เอามากลิ้งที่มือนะครับแล้วผมก็นอนไปตื่นเช้ามาครับดมเตียงดมเตียงกลิ่นอะไรวะคือหอมมากครับหอมแบบแปลกๆแต่หอมเป็นกลิ่นที่ addict มากครับไล่ดมเตียงตัวเองเลยอะ Another 13 ครับ มันเป็นกลิ่นที่Le Labo อ่ะไป co กับนิตยสารอันนึงชื่อดังของอังกฤษครับ ชื่อว่า Another ครับ แต่มันไม่ใช่กลิ่นที่ทั่วไปที่คุณแบบสปอร์ตอะไรอย่างงี้นะ ไหนๆจะ co กับ magazine แล้วครับทำกลิ่น magazine แม่งเลยครับทำกลิ่น magazine แม่งเลยครับ คือเป็นกลิ่นที่เวลาคุณแบบเปิดหนังสือ magazine แล้วมันจะมีกลิ่นออกมาเวลาคุณเปิด magazine ใหม่ๆอ่ะมันจะมีกลิ่นเหมือนเคมีเคมีหน่อยครับกลิ่นนี้ครับมันคือกลิ่น Another 13 ครับ โอ้โห ใช่เลย ยิ่งฉีดแรกๆอ่ะยิ่งเหมือน magazine ใหม่ๆมาก แต่พอไปปลายจะไม่ค่อยเหมือนละ เป็นกลิ่นที่ develop มากครับ คือฉีดแรกๆกลิ่นหนึ่งเลย แต่ตอนจบแม่งอีกกลิ่นหนึ่งเลยอ่ะ จุดเปิดมันจะมีความคล้ายๆกับ Chanel Chance นิดๆนะ มีความลูกแพรเหมือนกัน ตอนปลายมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับ base ของ Baccarat Rouge ที่ตัดความสายไหมออกอะคุณ Ambroxan ผสมกับ Iso E Super เยอะๆเลยอะกลิ่นมันจะเหมือนไม้บวกกับกลิ่นกายมนุษย์และกลิ่นแพรครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวแทนของ
Wow.
Baccarat Rouge ในการฉีดกลางวันนะ ผมบอกเลยว่า Another 13 ก็เป็น choice ที่น่าสนใจครับ ไม่ได้เหมือนเป็นโคลนกันนะ สไตล์คล้ายๆกันแต่รสหวานไปเยอะๆ กระจายไม่หนักมากแต่ติดทนมากนะครับ 10 ชั่วโมงอะคำชมเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะดีครับ แต่ยังไม่เคยฉีดแล้วได้รับคำชมนะ เพราะว่า Le Labo ผมไม่ค่อยสนใจอ่ะผมฉีดเพราะว่าผมชอบเอง ตัวที่ชอบอันดับ 2 ของ Le Labo ครับ Another 13 ครับ ตัวสุดท้ายครับ อันดับที่ 1 ของ Le Labo ครับ ลำบากใจมากนะครับ ที่จะเอาตัวนี้หรือเอา Another 13 เป็นอันดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันขี่กันมากครับ แบบตัวนี้แบบ 10 Another 13 9.5 ตัวนี้ครับ ไม่พูดเท่าเพลงครับ มันคือ Baie 19 ครับ กลิ่นนี้อธิบายง่ายๆครับ คุณเคยได้กลิ่นเวลาที่ฝนจะตกไหมอีก1นาทีฝนตกอ่ะ มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันขึ้นมาครับไอปรากฏการณ์กลิ่นฝนเนี่ยมันมีคำอธิบายนะคุณเขาเรียกว่า petrichor นะครับ มันเกิดจากการที่ฝนเนี่ยไม่ตกในเขตนั้นนานนะครับ แบคทีเรียซากพืชซากอะไรที่มันหมักหมม แล้วมันโดนฝนเม็ดแรก แล้วมันปล่อยกลิ่นออกมาครับ เนี่ยคือกลิ่นของ petrichor นะ แล้ว Le Labo ครับ ใช้ปรากฏการณ์นั้นเป็น inspiration ในการสร้างกลิ่น Baie 19 มา เล่ามาซะยาวต้องซัดแล้วต้องซัดแล้วต้องซัดแล้ว Baie 19 เป็นกลิ่นที่ผมมองข้ามมาตลอดแรกๆนะครับ แล้วผมไปดู GQ คลิปหนึ่งนักแข่งฟอร์มูล่าวันคนหนึ่งครับแดเนียล ริคาร์โดนะแดเนียล ริคาร์โดนะเขาอะใช้กลิ่นนี้ครับ
Le Labo, Baie, 19. That could have been an advert.
แล้วผมก็เลยไปลอง แล้วกลิ่นมันก็ติดตรึงผมตั้งแต่วันนั้นนะครับ คือมันทำให้เราแบบอินอยู่ใน mood ที่แบบนอนอยู่ที่บ้านนะครับ อ่านหนังสือฝนตกอยู่รอบๆตัวแล้วเรามันเย็นๆลมพัดเข้ามาฉีดกลิ่นนี้นะครับ สร้างบรรยากาศได้ดีมากๆ ผมไม่ได้ใช้กลิ่นนี้เพื่อใคร แต่ผมใช้เพื่อตัวเองอะแต่ครับก็ยังไม่วายนะ เอาจริงๆให้คนดมอะพอเขาได้กลิ่นปั๊บเขาบอกว่าหอมชอบแปลกใจมาก Baie 19 ครับ อันดับที่ 1 ของ Le Labo เลยครับ The best ก็จบไปแล้วครับกับซีรีส์ใหม่นะครับ ขอสักทรีนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากติดตามนะครับ Scent of Byrd นะ เป็นช่องที่รีวิวน้ำหอม หรือว่ารีวิวสิ่งที่มีกลิ่นหอมนะครับ กดติดตาม Subscribe ใน YouTube นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ถ้าเกิดคุณกดกระดิ่งเนี่ย เวลาผมออกคลิปใหม่เนี่ย มันจะมี notification เด้งแจ้งเตือนไปบอกคุณเลยนะว่าผมออกคลิปใหม่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวส่วนตัวของผมครับ ไปดูได้ที่ IG Instagram Scent of Byrd นะครับ ในนั้นผมก็จะลงว่าเอ้ยได้น้ำหอมอะไรมาใหม่นะครับ วันนี้ฉีดน้ำหอมอะไร กินอะไรเที่ยวที่ไหนทำอะไรนะครับ หรือว่ามีรีวิวน้ำหอมแบบย่อมๆ เป็นงานเขียนอยู่ในนั้นด้วยนะครับไปติดตามได้ที่ scent.of.bird ครับ แล้วสุดท้ายครับฝากกดติดตามครับ Facebook Scent of Byrd ครับ ในนั้นก็จะลงคลิปเหมือนใน YouTube นะครับ แล้วก็จะมีแชร์ข่าวสารน้ำหอม อันไหนออกมาใหม่ไหนน่าสนใจ แล้วก็มีรีวิวน้ำหอมแบบย่อมๆ เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ Stay safe ครับทุกคนครับ ปิดหน้ากากดีๆ Social Distancing ครับ มีความสุขกับน้ำหอมด้วยนะครับ ไปละจ้า บ๊ายบาย
Hello, sunshine, goodbye, rain. She's wearing my school ring on her chain. She's my steady, I'm her man. I'm gonna love her all I can. Be mine. Be mine.